วันนี้วันศุกร์แล้วนะศุกร์ที่7 เมษายนนะคะ ปี 2566นะ ก็ ลูกก็ยังดิ้นดีอยู่นะคะ น้ำคร่ำยังไม่เดิน เดี๋ยวแปรงฟันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปไว้ว่า นี่มันคือนะ วีคที่39วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์5วันวีคที่39อีก5วันละ เดี๋ยวแม่แปรงฟันให้เสร็จก่อน ไปถ่ายรูปกันแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวตอนนี้ก็จะ8 โมงแล้วนะคะนี่ตื่นไวตื่นตั้งแต่ตอนประมาณตี 3อ่ะแล้วก็นอนต่อเรื่อยๆนะคะ
เด็กเราต้องนอนเยอะๆ
แล้วเดี๋ยวหาหมอทีวันพุธที่12แล้วก็ระหว่างนี้คือลุ้นไปทุกวันว่าน้องจะคลอดไหม <laughs> น้องจะมีน้ำคร่ำออกมาไหมในทุกๆวันเนาะก็แม่ก็พยายามตั้งใจจะเก็บทุกช่วงเวลาให้ได้มากที่สุดว่าแบบถึงวันไหนอะไรอย่างเงี้ยอยากเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันแล้วก็เดี๋ยวลงไปหาข้าวกิน ไป39สัปดาห์นะคะ5วันแล้วนะ ไปหาข้าวกินกัน หิวแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะมีออกไปข้างนอก ไปเอาขนมอยากกินขนมเปี๊ยะร้านนี้อร่อยมากร้านนมนะคะสั่งไปแล้ว เดี๋ยวมากินกัน ก็ลุ้นดูว่าคลอดระหว่างทางไหม <laughs> แม่ก็คือเสียวตลอดเวลาไป